สวัสดีครับ อยู่กับพี่อาร์มนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War Legacy นะครับผม มีน้องทางบ้านนะครับ ขอมาว่าอยากให้เล่น campaign อีกครั้งนะครับ เพราะว่าน้องเขาอยากดูเล่นไม่ผ่านนั่นเองเนาะ จริงๆ พี่อาร์มก็ไม่เคยเล่นแบบไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินนะ เดี๋ยวเรามาลองกันดูเนาะ ก็ถือว่าเป็น campaign ซีซั่นสามแล้วกันนะครับ ซีซั่นหนึ่งพี่อาร์มเล่นแบบ hard ใช่ไหมซีซั่นสองเล่นแบบ insane เนาะ แต่ทั้งสองซีซั่นที่จบไปเนี่ย ก็คือเล่นแบบธรรมดานะครับ อัพซื้อสกินตามปกติ เดี๋ยวซีซั่นสามเนี่ย เดี๋ยวเรามาเล่นแบบไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินกันเนาะ แล้วก็น้องๆทางบ้านที่เพิ่งมาเล่นใหม่นะครับ ก็จะได้รู้รู้วิธีด้วยว่าแต่ละแต่ละฉากผ่านยังไงนะครับ จะได้เล่นกันสนุกสนุกนะครับผม โอเค ลุย New Campaign เล่นแบบ Insane และนี่ก็คือเนื้อเรื่องของเรา เราจำเป็นจะต้องดูไหม ไม่จำเป็นครับ เพราะเราเคยดูกันมาแล้ว สงครามได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว อาชิดอนนั้นมีธนูซึ่งมีความแม่นยำ แล้วก็มีอำนาจการทำลายล้างสูง จัดการพวกเขาก่อนที่จะให้พวกเขามีโอกาสได้เหนี่ยวคันธนูทำลายรูปปั้นอาชิดอน ตรงนี้จริงๆมัน skip ได้นะครับ แต่ว่าพี่ยังไม่ skip ตรงนี้ก็สำหรับน้องๆที่เพิ่งมาเล่น ก็จะได้ดูกันไปเลยว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าเรากดที่ตัวละครนะ เราสามารถจะบังคับตัวละครนั้นๆได้นะครับ เราสามารถที่จะออกคำสั่งได้ อย่าง miner เนี่ยหรือคนเก็บแร่เนี่ยก็สามารถที่จะสั่งเขาขุดแร่ได้แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่บังคับเขาก็จะขุดของเขาเอง แต่ถ้าเราบังคับมันจะเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ตอนนี้ Magic Cube เขาให้เราสร้าง Swordwrath สองคน Swordwrath level หนึ่งเนี่ย ถ้าไม่อัพไม่ซื้ออะไรเลย มันจะเป็น Clubman แบบนี้นะครับ จะยังไม่มีดาบ ทีนี้เขาก็จะส่งนักธนูออกมาหนึ่งคน จริงๆในภารกิจนี้นะครับ เราสร้าง Swordwrath แค่คนเดียวเนี่ยก็สามารถชนะได้แล้วนะ อ่ะ อันนี้ก็คือการจูกนักธนูนะครับ จูก Castle อาชิดอนนั่นเอง แบบนี้ และอันนี้ก็คือวิธีจัดการนักธนูนะครับ นักธนูเนี่ย จูกเขาแบบนี้แล้วก็ประชิดตัวแบบนี้เขาจะไม่ตีเขาจะไม่ยิงเราเห็นไหม เนี่ยเห็นปะเขาจะไม่ยิงเรานะครับเขาจะใจดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ฆ่าเขาซะ อันนี้ก็เหมือนเป็นบั๊กนักธนูนะครับ เป็นช่องโหว่ของเกมนั่นเองนะ ติดตัวเขาไว้เขาจะไม่ทำอะไรเรา เห็นไหม นี่คือวิธีจัดการกับนักธนูแบบง่ายๆ สบายๆ และถ้าเกิด unit เข้าบ้านเนี่ย Castle อาชิดอนจะโดนเรียกออกมาโดยอัตโนมัตินะครับผม และนี่ก็คือวิธีจุก Castle อาชิดอน แค่นี้เองครับ เราอาจจะผสมการกระโดดตีแบบนี้เข้าไปเพื่อตีป้อมฟรีก็ได้ อ่าทีนี้วิธีกระโดดทำยังไงนะครับผม วิธีกระโดดก็คือให้กดล่างเฉียง แล้วก็หน้าครับ ดูที่ดูที่ touchpad พี่อาร์มล่างเฉียงหน้า แล้วก็กด แล้วก็กดไอ้นี่กดกดตีนะครับผม ล่างเฉียงหน้าแล้วตีแล้วก็ลงปุ๊บแบบนี้มันจะหลบได้พอดี step มันจะเป็นประมาณนี้เพราะฉะนั้น อี พี หนึ่งเนี่ยด่านแรกเนี่ยเราสามารถชนะได้โดยที่ไม่ต้องเอา unit อะไรมาเลยครับ Clubman ตัวเดียว อ่ากำลังเสริมมาละ กำลังเสริมมาก็มาครับให้เขามาเขาจะมาแต่นักธนูไงเพราะฉะนั้นมันก็ง่ายที่เราจะจัดการเขา แล้วก็อย่าให้คนเก็บแร่เขาเขาเก็บแร่ได้ได้ง่ายๆครับเกมนี้คนเก็บแร่คือสำคัญที่สุดฆ่าคนเก็บแร่ก่อนถ้ามีโอกาสถ้าไม่มีคนเก็บแร่ก็ไม่มีทหารนะครับ ดูนะล่างเฉียงหน้าปุ๊บล่างเฉียงหน้านะครับผม ล่างเฉียงหน้าแล้วก็ตีหวดหวดเข้าไปยัดหน้าแบบนี้ ง่ายๆแค่นี้ครับวิธีการ control Swordwrath ไม่มีอะไรเลยและนี่ก็คือ unit หลักที่เราจะใช้นะครับ Swordwrath เว้นแต่ว่าเราต้องแก้ทางพวก unit อื่นๆด้วยจอมเวทหรือคนยักษ์อะไรก็ว่าไปตีตีตีจบภารกิจหนึ่งครับประมาณนี้ สามนาทีสี่สิบเจ็ดวินาทีลุยกันต่อเลยปลดล็อกอาชิดอนใช่ไหมอ่าอันนี้เขาก็จะสอนเรานะครับว่าอาชิดอนเนี่ยให้เฉียงลงแบบนี้นะเพื่อยิงธนูแบบนี้ประมาณนี้นะครับได้แล้วมาอีก อ่าได้คำสั่งกลับเข้าบ้านนะครับเพื่อเอา Castle Archidon ออกมา ไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินภารกิจที่สองลุยคราวนี้เราจะได้เจอกับอะไรนะจำไม่ได้ละกองกำลังคุณโดนซุ่มโจมตีโดยชนพื้นเมืองเอาชีวิตรอดได้จนกว่าพระอาทิตย์จะตกดินตรงนี้ก็มีสปง spell อะไรให้เราใช้นะครับก็สามารถที่จะใช้ได้เขาบอกให้เรา cast miner นะครับอันนี้คือเขาบังคับนะอ่าอันนี้ก็คือเวทเก็บแร่เร็วมาแล้วครับนี่คือชนพื้นเมือง สั่งคนเรากลับเข้าบ้านชนพื้นเมืองพวกนี้ก็จะโดน อาชิดอนเรายิง Castle Archidon เรายิงนั่นเอง ตายกันไหมเอ่ยไม่ตายครับแค่เห็นก็ว่าตายแต่เดี๋ยวก็ตาย ใจดีต้องเอาไอ้นี่ออกมาด้วยนะครับ Swordwrath ไปป่วนเขาด้วยอ่ะเราก็ยิงยิงกันไปก่อนครับเดี๋ยวเขาก็จะออกมาเรื่อยๆแล้วนะครับผม เราก็ตั้งรับกันต่อไป โอเคทีนี้ก็ออกมาตั้งรับคือตัวที่เขาบุกมาเนี่ยมันเป็นโล่ยักษ์แล้วก็มีหอกนะครับจริงๆมันก็คือ Spearton นั่นแหละ ในด่านนี้มันก็จะชนะยากนิดนึงมาละมาละเขามาละเขามาเรากลัวเขาหน่อย เล่นแบบนี้ก็ได้นะครับ ล่อเขาแบบนี้ก็ได้ ให้กองทัพเราแข็งแรงก่อนแล้วเราค่อยบวกก็ได้นะครับ วิธีจู๊ก็ง่ายๆครับพวกนี้เขาจะเดินตามเราพวก Spearton เนี่ยเขาจะกางโล่แล้วก็เดินตามเราซึ่งเขาจะเดินช้าเราสามารถที่จะจู๊ได้แบบง่ายดายมาก นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เล่นได้นะครับเห็นไหมว่าเราจะ วิ่งเร็วเขามากมายเลยทีเดียวทีนี้เรากลับบ้านก่อน อ้าวตายเลยโธ่ เฮ้ยอะไรกันเนี่ยปล่อยไม่ได้เลย ปล่อยนี่มีร้องตลอด เราเล่นแบบนี้ก็ได้นะครับเราสร้าง unit มาเยอะๆเรียกเขากลับบ้านจะสังเกตเห็นว่า Castle Archidon เรานะมีอยู่สี่คนแล้วนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่ ทีนี้พอเรียกเขากลับบ้านเนี่ยเราสามารถที่จะล่อเขาแบบนี้ได้ให้ Castle Archidon ยิงหลังได้นะครับ ซึ่งก็เป็นวิธีที่ใช้ได้เหมือนกันเราก็จะชนะกันแบบนี้ก็ได้นะครับฝั่งเขาเนี่ยเป็นภารกิจซุ่มโจมตีเพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีการสร้าง unit มา มาเพิ่มนะครับเขาจะมีแต่ unit พิเศษแบบนี้เท่านั้น อ่าเนี่ยเขาก็จะโดนยิงไปเรื่อยๆแบบนี้กดกันไว้นะครับกดกันมันจะเสีย damage ไม่เยอะแต่ก็เสียนะ แล้วมันอยู่รวมกันเป็นกลุ่มแบบนี้ตีเราทีเดียวเราก็ตายแล้วครับเพราะมันจะตีเราพร้อมกัน มากันอีกแล้วครับผม เราก็รวบบนรวบล่างเขาแบบนี้ หนีออกไปความพิเศษของ Swordwrath คือมันวิ่งเร็วแบบนี้แหละครับ อ่าโอเคชนะแล้ว เราไม่ต้องฆ่าเขาก็ได้นะ แค่ถ่วงเวลาให้พระอาทิตย์ตกดินก็จบนะครับผม อ่ะต่อไปก็ลุยต่อเลยครับ ไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินภารกิจที่สาม อ่ะลุย เราจะได้เจอกับซอสวาดทำลายรูปปั้นซอสวาดทิ้งไปซะ นี่ครับรูปปั้นซอสวาดเอาล่ะ สร้างอาชิดอนเขาบังคับให้เราสร้างนะครับ อ่ะอาชิดอนมาแล้วยังไงต่อครับ บังคับอาชิดอนแล้วก็ยิงยัดหน้าเข้าไปแบบนี้ เขาก็จะยืนให้เรายิงยัดหน้านะครับ เพราะเขาใจดี สอนเล่นเสร็จเรียบร้อย เราก็ไปลุยของจริงกันเลยดีกว่าครับ ระยะประมาณนี้จะยิงโดนคนเก็บแร่เขานะ ยิงไปประมาณนี้ก็ได้นะครับ แต่เหมือนจะมีซอสหวานมา ไม่ต้องไปสนใจซอสหวานนะครับ ยิงแล้วกดดูดูเอ่อดูดูวิถีธนูตามไปด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราจะเงยหน้า มากกว่าเดิมไหมหรือว่าก้มหน้าลงนะครับ อ่าตายไปหนึ่ง เขาก็ไม่บุกเรามาเนาะเขาก็ใจดีเนาะเฮ้ยจริงนะเนี่ยเขาไม่บุกเรามาจริงๆนะครับ เพื่อนไม่บุกเราหน่อยเหรอเพื่อนคำถามคือถ้าเขาบุกมาจริงๆเนี่ยเราจะสู้ได้ไหมก็ไม่ได้นะ <laughs> ถ้าเขาบุกมาจริงๆจังเราก็แพ้นะครับ แต่เขาก็ไม่บุกมาไงเขาตั้งรับเฉยๆก็ใจดี ใจดีก็ดีละอย่าใจร้ายกับเราเลย มาละมาละมาละมันไม่โดนเราหรอกเพื่อน ปกติมันลุยแล้วนะเนี่ยอันนี้คือไม่รู้เหมือนกันทำไมเขาไม่บุกเรา หรือว่าเขาจะไม่บุกเราวะเขายังสอนเราเล่นอยู่เหรอ ไม่นะ มันฆ่าเราจริงๆนะไม่สอนเราเล่นนะนะ อันนี้พี่พี่อาร์มเขาก็ออกออกเนี่ยเพราะว่า เราไม่ต้องการให้ให้เขากันนะครับ คือคือไอ้พวกคือพวกเนี้ยคือพวกซอสหวานเนี่ยมันสามารถที่จะกดกัน กันเราได้นะครับ ซึ่งเราไม่ต้องการแบบนั้น ลุยเลยมั้ง เออลุยเลยดีกว่าครับ เราก็หลอกล่อนักธนูเขาไว้ประมาณนี้ ถอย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  อ่าไม่ต้องถอยละ เราล่อ castle อาร์ชิดอนเขาให้เขายิงเรา เขาจะยิงมาแต่เรานะครับ เขาจะไม่ยิงเพื่อนเราเห็นไหม ถ้าเรามีตัวล่อสักคนหนึ่งอยู่ข้างหน้าเนี่ย เราจะได้ยิงฟรีแบบสบายๆเลยนะครับ แต่นักธนูมันยิงโดนป้อมอ่ะ มันยิงแค่โดนแค่สามไง มันมันไม่เจ็บเหมือนเหมือนเอาพวกซอสหวานมายิงไง เฮ้ยเฮ้ยผิดจังหวะ เรียบร้อย ดับดิ้น มากันแล้วครับ เราควรถอยก่อนไหมครับ ถอยนิดนึงแล้วกันกลัวเขาหน่อย เขาจะมาบุกเราไหม เขาก็ไม่บุกเรานะ เออ ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย เออ ตายกันไป น่าสงสารเหลือเกิน เนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าเกิดเขาเขายืนบล็อกอ่ะ เขาจะตายยาก เพราะฉะนั้นการวิ่งวิ่งเข้าเข้าออกเนี่ยล่อเขาให้เขาเปิดการ์ดออกมา เปิดบล็อกออกมา มันมันจะทำให้เรายิงโดนน้ำโดนเนื้อมากกว่า โอ้ น่าสงสารคนเก็บแร่ว่ะ แล้วไอ้ตัวนั้นมันยืนอะไรอยู่ตรงนั้นครับเนี่ย ฮะ ฆ่ามันตายไหม เฮ้ย ฆ่ามันตายได้ด้วยว่ะ เออ ตายไปยืนทำไมครับเพื่อน สงสัยจะบั๊กนะครับหกนาทีห้าสิบเอ็ดวิ เอาอย่าทำเล่นๆ ปกติมันควรจะชนะเร็วกว่านี้นะ ปลดล็อกอะไร ซอสสวัสดเห็นไหมก็จะมีการสอนการเล่นเรานะครับ โจมตีบล็อกแล้วก็ล่างเฉียงหน้าอย่างที่พี่อาร์บอกเห็นปะล่างเฉียงหน้าโจมตีจะเป็นการกระโดดฟันนะครับ แค่นี้เราได้ซอสวาดแบบดาบมาแล้ว ตอนนี้เราก็เดินทางเข้าสู่ดินแดนสเปียร์ตาลล่อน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 แล้วนะครับ ลุยสเปียร์ตอนสเปียร์ตอนนั้นขึ้นชื่อเรื่องของความแข็งแกร่ง ความหนักความหนาของชุดเกราะ ถูกฝึกมาอย่างดี ด้วยหอกที่เขาถืออยู่สามารถที่จะขว้างและแทงได้ทำลายรูปปั้นสเปียร์ตอนนะครับ ซึ่ง unit ที่เราใช้เนี่ยมันแพ้ทางสเปียร์ตอนหมดเลย ทั้งซอสวาดทั้งอาชิดอนนะครับ อาชิดอนนี่ยิงแทบไม่เข้าเลยนะครับ ถ้าไปเจอสเปียร์ตอนนะ แต่ว่าข้อเสียของสเปียร์ตอนก็คือช้า ถ้าคอมบังคับสเปียร์ตอนนะครับ เขาจะไม่ขว้างหอก ซึ่งนั่นจะทำให้เราเล่นแบบสบายใจมากมาย การที่สเปียร์ตอนไม่ขว้างหอกนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดในโลกนี้แหละครับ เพราะสเปียร์ตอนมันขว้างหอกโหดมาก วิธีจุกก็ง่ายๆครับ ล่อเข้ามามุมนี้ลงล่างแล้วก็ตี ปึ๊กแบบนี้ แล้วก็ทำซ้ำไปแบบนี้ครับ วนไปเรื่อยๆ ไม่ต้องเล็งตัวไหน เล็งตัวเดียวคือตัวนี้ ตัวที่อยู่ใกล้เราที่สุดตรงนี้ครับ ตัวล่างขวานั่นเอง เราไล่ฆ่าแต่คนเนี้ย ตัวเนี้ยพอละ ถ้า miner เขาน้อย เขาจะไม่สร้าง unit ทหารออกมานะครับ เหมือนมันเป็นโปรแกรมเขาโดนบังคับไว้อย่างนั้นนะ ถ้าเกิดไม่อัพไม่ซื้อไม่สกิน ซอสวาดของเราจะต้องตีกระโดดตีหนึ่งครั้งแล้วฟันซ้ำหนึ่งทีครับเขาถึงจะตาย อ้าวไปโดนตัวอื่นโถไม่ตายอีก ตายสิเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยผิดผิดผิด เห็นไหมครับ เขาไม่สร้าง unit อะไรขึ้นมาเลย สเปียร์ตอนเขาก็ยังมีอยู่คนเดียวเหมือนเดิมนะครับ ข้อระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือสเปียร์ตอนเขาโขกหัวใส่เราได้นะครับ เดี๋ยวพี่อาร์มจะถอนนะ แล้วดูกองทัพบ้านเรา นี่ มากันแล้ว ลุยเลยแล้วกัน กองกำลังต่างกันแบบลิบลับละ โชโชโชครับ ตีครับผม มาทำไมครับ มันกลับบ้านเลยครับ ล่อ ล่อ ล่อมัน ล่อมัน เราจบเกมเลยได้ไหม ลองดูครับ ตรงนี้ก็สามารถล่อได้นะ แบบนี้ ตั้งการ์ดไว้แล้วให้เขายิงเราแบบนี้ก็ได้ กำลังเสริมมันมาครับ ถอยนิดนึง สเปียร์ต้นจะเยอะหรือจะน้อย ไม่สำคัญเลย เราก็ยังจุกได้เหมือนเดิมแบบนี้ เบ๊ะ เบ๊ะแบบนี้ครับ ล่อเขาออกมา ให้เขาวิ่งตามเรามา เรามี unit เยอะครับ อ้อมไปข้างหลัง ให้สเปียร์ต้นเขาหันหลังใส่เราแล้วเราตีครับ สเปียร์ต้นน่ะหลังอ่อน มาละ มาละ เดินตามเรามาคนหนึ่งละ ถ้าตีข้างหน้าไม่เข้าหรอก ต้องตีข้างหลังหรือไม่ก็ให้ธนูยิงจากข้างหลังแบบนี้ครับ อ่า เห็นไหมประมาณนี้ ดูดิ unit เราเอามาเยอะๆ ตายหมดเลยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นด่านนี้มันก็ต้องใช้ trick กันนิดนึง หันหลังหันหลังรอให้มันหันหลัง สเปียร์ต้นหลังอ่อนครับ เจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดเออตายไป ไม่รู้กองกำลังเสริมเขาจะยังมีอยู่ไหมเดี๋ยวก็จบเกมเลยดีกว่านะครับ นี่ก็คือภารกิจที่สี่แล้วเนาะแป๊บเดียวมาถึงสเปียร์ต้นแล้วนะครับ อ้าวไม่มีกำลังเสริมแล้วจบเกมประมาณนั้นประมาณนี้นะครับ แหมเรียบร้อย ปลดล็อกอะไรสเปียร์ตลอนล่อนล่อนมาแล้วเห็นไหมเขาสอนเราโยนโยนหอกด้วยเห็นไหมครับล่างเฉียงหน้าโยนล่างเฉียงหน้าโยนนะครับประมาณนี้แต่ว่าหอกสเปียร์ต้นเนี่ยถ้าเกิดใช้แล้วมันจะหายไปต้องเอาต้องเอาเขาเข้าบ้านนะเพื่อเติมหอกนั่นเองโอเคครับประมาณนั้นประมาณนี้สำหรับฉากถัดไปก็เราโดนซุ่มโจมตีระหว่างทางอยู่แล้วก่อนจะไปถึง Magic Q นะครับโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันต่อเนาะประมาณนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War Legacy นะครับก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นโหมด campaign ไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินซีซั่นสามนะอันนี้ก็คือทำตามที่น้องขอมานะครับมีน้องขอมาว่าให้ทำ campaign ให้ดูหน่อยพี่อาร์มก็เลยอ่าจัดไปซีซั่นสามแล้วกันคราวนี้พิเศษไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินเนาะสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War Legacy ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม